เอาละครับรู้สึกว่ารถจะมีปัญหานะครับ เครื่องพังหลายรอบนะครับ เบิ้ลเครื่องไม่ค่อยไปนะครับ เดี๋ยวเราจะหาอู่ก่อนหาอู่อู่อยู่ไหนอู่ ซูมอู่ก่อนอู่อ๋ออู่อยู่ข้างหน้านี่เองครับ อู่สุขสวัสดิ์สามสิบโอมีพนักงานอยู่หนึ่งคนนั่งคอตกอยู่ตรงนี้นะครับ
ตบยุง
อ่าพนักงานดูพนักงานพนักงานนะครับ นั่งคอตกอยู่นะครับ คนเดียวเลยนะครับไม่มี
นั่งตบยุงนั่งตบยุง
ไม่มีลูกค้าเลยนะครับ เราก็มาพอดีนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราก็จะเข้ามาแล้วครับรถจะเข้ามา ทำดูคนนำหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะเอารถเข้ามาซ่อมที่อู่ให้พนักงานคนนี้ตรวจเช็คหน่อยนะครับ
นั่งตบยุงอยู่ด้วยอ่ะ
อ่าพนักงานพนักงาน พนักงานพนักงานนะครับ พนักงาน เฮ้ยพนักงานพนักงานจะชนพนักงานนะครับ จะชนพนักงาน เดี๋ยวเรา ดูกันเลยครับ
พนักงานนี่นั่งตบยุงไม่สนใจอะไร
พนักงานพนักงานโอ้พนักงานอยู่นั่นนะครับเห็นไหมครับ ท้ายรถจะชนแล้วมันนั่งยังไม่หลบเลยนะครับ
ยังทำอยู่เลย
อ่าพนักงานนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเดินหน้ากันใหม่นะครับพนักงานไม่มาดูรถด้วยครับนั่งเฉยเลย โอเคเราจะรถเข้าอู่ก่อนนะครับเพื่อทำการตรวจเช็ค ว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แล้วไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าน้ำมันหมด
โอเคนะครับ เราได้เข้าจอดที่อู่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค
เอาไม้นั่งจุงเบ่ย
นี มันก็ยังนั่งไม่ยอมลุกไปเดี๋ยวเราจะไปเรียกพนักงานก่อนว่าให้มาจัดการซ่อมรถหน่อยครับเดี๋ยวจะให้พนักงาน ซ่อมรถหน่อยนะครับเราจะดับเครื่องก่อนรู้สึกว่าเครื่องเดินเครื่องแรงมาก อ่าโอเคพนักงาน นะครับตรวจเช็ครถหน่อยครับ โอเคพนักงานกำลังจะลอดเข้าไปใต้ท้องรถนะครับเพื่อจะไปดูนี่ตกลงไปตรวจรถหรือว่าจะไปโดนรถทับนะครับยังไม่รู้ เอาโอเคพนักงานรอดไปแล้วนะครับตรวจเช็คสิครับข้างล่างเป็นไงบ้าง พนักงานเอาพนักงานไม่พูดเลยเล่า เป็นไงบ้าง โอ้โหน็อตน็อตครับน็อตรูดไปหลายตัวน็อตอะไรรูด น็อตอะไรรูดไม่รู้ครับ สงสัยจะต้องกากบาทมีปัญหาครับเดี๋ยวต้องเอาเครื่องมือมาซ่อม เดี๋ยวไปเอาเครื่องมือในในร้านมาซ่อมก่อนเอาคนออกมาครับคนออกมา อ่าโอเคคนออกมาครับคนออกมาแล้วเลื้อยออกมาแล้วคน นี่ <laughs> มันคนหรืองูเนี่ย <laughs> อ่านะครับคนแต่เดินเข้าไปหาอุปกรณ์ในร้านก่อนนะครับไปเข้าไปในร้าน อ่านะครับนี่ไงหลังทิ้งเดินหน้าไงหลังนะครับสงสัยคนจะเมานะครับ อ่าโอเคนะครับคนไปหยิบอุปกรณ์อ่าเราได้เครื่องมือมาแล้วเอาคนเลื้อยกลับไปที่เดิมครับ เร็วสิเข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่ต้องเดินแล้วเข้าไปเลยโอเคนะครับ โอ้ยระวังหน่อยครับเดี๋ยวจะโดนรถเหยียบก่อนโอเคนะครับอันนี้ไปเอาเร็วๆสิลูก อ่าโอเคเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราทำการซ่อมก่อนนะครับโอ้รถคันนี้ โดนมาหนักโดนมาหนัก คนขับ คนขับขับมาเยอะครับคนขับขับมาเยอะเดี๋ยวเราค่อยๆซูมออกมาก่อน อ่าโอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วซ่อมเรียบร้อยแล้วเอาคนออกมาได้เลย เอาคนออกมาเลยครับรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทำการสตาร์ทเครื่องลองดูนะครับว่ารถใส่เกียร์ได้ปกติหรือเปล่าเลื้อยเป็นงูมาอีกแล้ว อ่านะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าโอเค นี่นี่เดินเป็นอะไรวะเนี่ยคนเดินมาดูคนเดินนะดูขาเคยฉีกมาแล้ว เอาโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย โอเคเรียบร้อยแล้วอ่านั่งพักก่อนไม่ไหวเหนื่อยจัด เดี๋ยวเอาสตาร์ทเครื่องสิครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บ สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องนะครับอ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันก่อนเลยฟังเสียงเครื่องก่อนใช้ได้ไหม อ๋อโอเคโอเค
พ่อแล้วหยิบอันนี้มาล่ะ
อ่าโอเค ก็เรียบร้อยแล้วลองเบิ้ลเครื่องลองเบิ้ลเครื่อง โอเคเรียบร้อยครับเบิ้ลเครื่องเรียบร้อย เราได้ทำการซ่อมเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันเลย
ต่อที่นู้น
อ่าครับ เดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาได้วอหนึ่งเรียกวอสองครับวอหนึ่งเรียกวอสองครับมาเลยครับมาเลยครับ มีเราจะมานั่งกินข้าวกันนะครับวันนี้ที่ตลาดร้อยปีนะครับ
วาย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 
มาแล้วนะครับอ่ามาวอหนึ่งเรียกวอสองครับไปไปนะครับไปกันแล้วนะครับจอดเอ้ยนี่ขับชนอันนี้ขับชนครับ ไปครับจอดจอดจอดวันหนึ่งเรียกวอสองแล้วเร็ววันนี้เขาขอความร่วมมือหน่อยนะครับพอดีมีการ มาตั้งโต๊ะจีนกันที่ตลาดร้อยปีครับ ไปได้แล้วเลยเลยเลยตำรวจเลยตำรวจเลยถอยหลังกลับมาหน่อยถอยหลังกลับมาหน่อยมาจอดจอดใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยควบคุมสถานการณ์หน่อยครับตอนตอนนี้ช่วงโควิด เร็วเร็ว ถอยมาเอาโอเคโอเคเอาจอดเรียบไว้เดี๋ยว จะได้มีคนรู้เปิดไฟไซเรนไว้ครับนะครับ